เรียบร้อย
ลอง
กางเกงครับหรือว่า
ด้วย
<laughs> หลักๆคือเหยียบข้างนี้แน่นๆ feeling เวลาขึ้นคือหมุนท่อนบนใช่ไหม แต่เข่าซ้ายคือรู้สึกมีแรงกดเลยสวนกันเลยไม่ไม่ต้องรอให้แบบน้ำหนักมันมาทางขวาเหมือนหมุนปุ๊บแล้วก็เลยอ่าสวนเลย อ่าลองดู หมุนท่อนบนแล้วก็เหยียบซ้ายเลย แล้วสะบัดตัวไปก่อนอ่านั่นแหละนั่นแหละ ประมาณนี้ สวนกันเลย เหยียบซ้ายแล้วก็สะบัด บิดเอวไปก่อน สะบัดตัวไป ใช้ได้ใช้ได้ กดเข่าแล้วก็ดีดดี แต่แนวไม้แบบ ดูออกไปข้างนอกอืมข้างนอกเยอะ คือจุดจุด center มันอยู่ตรงนี้ครับตรงใต้สะดือนิดนึง ใช่ ถ้าใช้กล้ามเนื้อ ใช้ตัวใช่ไหมใช้มันก็จะมามันจะมาข้างในนิดนึงอัตโนมัติอยู่แล้ว อันนี้แบบถ้าออกเนี้ยคือ ไปใช้แขนแล้ว ต้องปล่อยให้เหมือนมันไหลๆไปแบบอ่าเป็นโค้งเนี่ย
ครับ
ใช่พยายามหมุนตรงนี้ให้เร็วนิดนึง ตอนขึ้นนะ หมุนเอวมาเลย เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแนวไม้ก็จะจะดี ลูกมันจะไม่ไม่เอาอินเยอะ ค่อยๆลอง ตอนนี้ feeling คุณอาร์ตคือขึ้นตอนขึ้นใช่ไหมตรงนี้หมุนหมุนก้นไปข้างหลังเลยหันก้นไปที่เป้าเลยเรากดข้างซ้ายลงอ่าอย่างนี้เนี่ยเนี่ย
ครับ
feeling ต้องอย่างนี้อย่างนี้ ใช่หมุนหมุนก้นไปแล้วก็กดเข่าซ้าย ให้ให้ให้เข่ามันห่างกันความรู้สึกเนี่ยอ่า อย่าอย่าเลื่อนมาอย่างนี้ ใช่ครับ อ่ามันนั่นใช่ใช่ ลองดูก่อน อ่าเดี๋ยวทิศทางเปลี่ยนนะ อันนี้คือตามที่เล็งนะนี่เล็งแถวร้อยห้าสิบถูกแล้ว ถ้าออกไปทางซ้ายเนี่ยผิดผิดแล้ว เพราะตอนนี้เล็งแถวป้ายร้อยห้าสิบ ใช้ตรงนี้หมุนมา เข่าจริงจริงยืนยืนแคบก็ได้นะแต่ขอให้มัน เวลาหมุนแล้วมันห่างกันมันถึงจะมีแรง ต่อต่อให้ยืนกว้างนะแต่ขึ้นแล้ว โยกมาอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีแรง หมุนมากดเข่าซ้าย ตีให้ดู หมุนเป็นเส้นโค้ง กดเข่า ประมาณนี้